เราไปดูความเคลื่อนไหวหลังจบเกมรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอล AFF ซูซูกิคัพประจำวันเสาร์ที่ 11 ธันวาคม ซึ่งในกลุ่ม A ทีมชาติไทย ไล่ยิงถล่มทีมชาติเมียนมาไปอย่างขาดลอย 4-0 จากผลงานของธีรศิลป์แดงดา 2 ประตู และจากวรชิตกับสุประโชค อีกคนละประตูในช่วงครึ่งหลัง กุนซือเมียนมากล่าวว่าเกมนี้ลูกทีมรับมือกับไทยได้ดีพอสมควร จริงอยู่ที่ประตูแรกเป็นการเข้าทำที่สวยงามของไทย แต่หลังจากนั้นเมียนมาก็มีโอกาสและเกือบทำประตูได้ การจบครึ่งแรกตามหลังแค่ลูกเดียวไม่ใช่ผลที่แย่ แต่พอครึ่งหลังทีมเสียจุดโทษ ทำให้เกมมันเสียไป ซึ่งลูกทีมก็บอกว่าไม่ควรเป็นจุดโทษ มันทำให้ไทยได้เปรียบ และถือว่าวันนี้ไทยแค่โชคดีเท่านั้น ส่วนการที่ทีมชาติไทยจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่นั้น ตนไม่ใช่คนที่จะตัดสินเรื่องนี้ เพราะทีมชาติไทยยังมีอีก2เกมสำคัญในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งจะต้องเจอกับทั้งฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ หลังจากนี้จะเป็นเกมที่ชี้วัดว่าไทยดีพอสำหรับการเข้ารอบหรือไม่ ในส่วนความคิดเห็นของชาวอาเซียนมีดังนี้ครับ ยินดีด้วยประเทศไทย เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และคุณเล่นได้ดีมาก เมียนมาก็เล่นได้ดีเช่นกัน แต่คุณต้องปรับปรุงการจบสกอร์และฉวยโอกาสที่ดีกว่า จากเวียดนามด้วยรัก ประเทศไทยสามารถสร้างปัญหาร้ายแรงให้กับฟิลิปปินส์ได้อย่างแน่นอน ไทยเกือบจะมีกำลังเต็มที่กับธีรศิลป์ธีรทร ชนาธิป สุภชัย สารัต กวิน และอีกมากมาย และการโจมตีของพวกเขาก็โหดร้าย ในขณะเดียวกัน ฟิลิปปินส์ไม่ใช่ทีมในอุดมคติของพวกเขา เนื่องจากผู้เล่นสำคัญบางคนได้รับบาดเจ็บ ในขณะที่เบดิสและทาบินัสไม่สามารถบินไปสิงคโปร์ได้ แต่ปัญหาที่แท้จริงของฟิลิปปินส์คือ พวกเขาช้าเกินไปในการป้องกันการเปลี่ยนผ่านไปสู่การรุก แทนที่จะไปโต้กลับอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีเวลาในการจัดกลุ่มใหม่ และจัดระเบียบการป้องกันของพวกเขา ข้อบกพร่องอีกประการหนึ่งในทีมฟิลิปปินส์คือพวกเขาขาดกองหน้าตัวจริง ยินดีด้วยประเทศไทย พวกคุณทำได้ดีมาก หวังว่าเวียดนามจะได้เจอกันในรอบหน้า เมียนมามีประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม ในปี 1950 ถึง 1960 ผมอยากเห็นพวกเขากลับมาอีกครั้ง ด้วยรักจากประเทศไทย เยี่ยมมากนักเตะไทย คุณแข็งแกร่งจริงๆ หวังว่าเราจะสามารถชนะ ทั้งพวกมาเลและอินโด เพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับพวกคุณ ในรอบรองชนะเลิศ 555 ด้วยความเคารพจากเวียดนาม ไทยแข็งแกร่งจริงๆ แต่ทีมอื่นก็เก่งมากเช่นกัน เวียดนาม อินโด มาเล สิงคโปร์ และฟิลิปปินส์ ซูซูกิคัพนี่ยอดเยี่ยมมาก ไม่น่าเชื่อว่าเมียนมาจะย่ำแย่ในทัวร์นาเมนต์นี้ จนถึงตอนนี้ 3-0 กับสิงคโปร์ และตอนนี้ 4-0 ในทัวร์นาเมนต์ที่แล้ว เป็นเกมที่ให้ความบันเทิงโดยคนไทย ผมชอบดูเสมอ ผู้เล่นไทยแสดงให้เราเห็นถึงวิธีการเล่นฟุตบอลด้วยความรัก ความภาคภูมิใจ และความมุ่งมั่น ยอมรับว่าไทยและเวียดนามนำหน้าสองทีมในอาเซียน สำหรับเมียนมาในเกมถัดไปต้องดีกว่านี้ ยินดีด้วยประเทศไทย ฉันหวังว่าทีมของคุณจะสามารถเอาชนะทีมยุโรปในกลุ่มของคุณได้ รักจากอินโดนีเซีย จุดโทษที่เกิดขึ้นสำหรับทีมชาติไทย ดูเหมือนกรรมการจะสรุปผิด นี่ถือเป็นข้อผิดพลาดที่น่าสงสัย ไทยแลนด์กลับมาแล้ว เล่นบอลง่าย จ่ายบอลแม่น ทีมงานสตาฟโค้ชไทยแลนด์หวังว่าเราจะได้พบกันเร็วๆนี้กับฝ่ายอาวุโส เพื่อทดสอบศักยภาพของเรา นี่เป็นคำทักทายจากมาเลเซีย และความคิดเห็นสุดท้าย เล่นกับทีมไทยพวกเขาต้องดุดัน และแข็งแกร่งมาก มีเพียงเวียดนามหรือมาเลเซียเท่านั้นที่ทำได้สำหรับเกมในนัดต่อไป ทีมชาติไทยจะต้องพบกับฟิลิปปินส์ในวันอังคารที่ 14 ธันวาคม ในเวลา 16:30 น.ติดตามชมและส่งกำลังใจเชียร์พวกเขากันต่อครับ